ครับ ก็หลังจากที่กดเข็มลงไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นงาน
ไม่วางขวางเลยวะ วางขวาง
เสียบแผ่น
วาง
แผ่นนี้จะเป็นแผ่น สามขานะครับ <coughs> มันไม่ใช่แผ่นมาตรฐานทั่วไป มันเป็นแผ่นมาตรฐานทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแผ่น แผ่นเรียบนะครับ แล้วก็ ยาวเมตรหนึ่ง กว้าง สามสิบห้า เซน อันนี้ก็คือจะยาวเมตรหนึ่งเหมือนกัน กว้าง สามสิบห้า เซน แต่ว่ามันจะมีสามขา ซึ่ง เวลาเสียบไปกับเข็ม ไอ สิบแปด แล้วเนี่ย มัน มันจะแน่นกว่า <coughs> มันจะแน่นกว่าแผ่นเรียบธรรมดาทั่วไป เพราะถ้าเกิดแผ่นเรียบธรรมดาทั่วไปเนี่ย เออ มันจะโคลง มันจะโคลง เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย อย่างเงี้ย มันสามขามันจะแน่นกว่า เห็นไหมครับ มันจะอยู่ในร่อง มันจะอยู่ในร่อง มันจะแน่นกว่า มันจะไม่ดิ้น มันจะไม่ดิ้น ตอนนี้มันจะมีดิ้นนิดหน่อย แต่ว่านี่ขนาด เป็นสามขาแล้วนะครับ มันจะแน่นกว่าแผ่นทั่วไป เอาไป ตรงนี้มันจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวต้องตัดหัวเข็มนะครับ หัวเข็มความสูงเข็มมันจะไม่เท่ากัน ผมจะให้ดูอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้นะครับ มันจะ เสียบแผ่น เดี๋ยวลองดู โอเค ก็ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านแกเรียกผมละ ผมต้องคุยต่อ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปเสียบแผ่น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะถ่ายคลิปให้ดูอีกที โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ